เมืองเก่า หมายถึงเมืองหรือบริเวณของเมืองที่มีลักษณะตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าพุทธศักราช 2546 และปรับปรุงพุทธศักราช 2564 โดยที่คณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าได้ดำเนินการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่าพุทธศักราช 2546 และปรับปรุงพุทธศักราช 2564 ประกาศเขตพื้นที่เมืองเก่าแล้ว รวม 36 เมืองใน 35 จังหวัด เมืองเก่าแม่ฮ่องสอน ครอบคลุมบริเวณขอบเขตพื้นที่ตามประกาศคณะกรรมการอนุรักษ์และพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2561 รวมพื้นที่ต่อเนื่อง 0.57 ตารางกิโลเมตร ในปีงบประมาณ 2567 จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่า เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าแม่ฮ่องสอน มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง และชุมชนจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่า จัดทำแผนที่มรดกทางวัฒนธรรม และเพื่อประชาสัมพันธ์ เผยแพร่องค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าแม่ฮ่องสอน กระบวนการดำเนินงานทั้งด้านการศึกษาแหล่งสำคัญ มรดกทางด้านวัฒนธรรม อาคารที่มีคุณค่า และควรอนุรักษ์ และการจัดทำแผนปฏิบัติการ ได้ผ่านกิจกรรม และการมีส่วนร่วมของภาคีที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เมืองเก่าแม่ฮ่องสอน ทั้งการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงาน เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองเก่าสองครั้ง การจัดกิจกรรมมีส่วนร่วมระดมความคิดเห็น ในการจัดทำแผนที่มรดกทางวัฒนธรรมสองครั้ง การประชุมกลุ่มย่อย เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าแม่ฮ่องสอนหกครั้ง การจัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่อร่างแผนปฏิบัติการสามครั้ง และการจัดกิจกรรมประชุมขยายผลการดำเนินงานโครงการหนึ่งครั้ง ซึ่งได้รับความสนใจแสดงถึงความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของเมืองเก่าแม่ฮ่องสอน กิจกรรมถอดบทเรียน ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดแม่ฮ่องสอน กิจกรรมประชาสัมพันธ์เผยแพร่โครงการร่วมกับเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ในงานเหลียวหน้าแลหลัง ณ ลานกิจกรรมลำน้ำแม่ฮ่องสอน ผลจากการดำเนินงานศึกษาได้จัดทำแผนปฏิบัติการด้านการอนุรักษ์และพัฒนาบริเวณเมืองเก่าแม่ฮ่องสอน พุทธศักราช 2569 ถึง 2580 ได้จัดทำคำแถลงความสำคัญ Statement of Significance ในพื้นที่เมืองเก่าแม่ฮ่องสอน เป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม ได้แก่พระธาตุดอยกองมู และศาสนสถานมากมายหลายแห่ง ซึ่งล้วนสะท้อนถึงความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และมีความสวยงามด้วยศิลปกรรม และสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นตามแบบฉบับชาวไต หรือไทยใหญ่ ผสมผสานศิลปะพม่า และมอญอย่างกลมกลืน นับจนถึงปัจจุบัน ชุมชนเมืองแม่ฮ่องสอน ยังคงมีบ้านเรือนไม้ที่สวยงามเก่าแก่หลายหลัง ที่มีอายุกว่า 100 ปี ที่เป็นอาคารที่มีคุณค่ารวมทั้งมีความโดดเด่นอย่างยิ่ง คือมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณี วิถีสังคม และภูมิปัญญาของชาวไต ที่ผูกพันกับความเชื่อและมีความโดดเด่น มีคุณค่า และเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัว เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนที่ใด และเป็นต้นทุนสู่การพัฒนาสู่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์และยั่งยืน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ที่กำหนดโดยการมีส่วนร่วมว่า เมืองเก่าแม่ฮ่องสอน เมืองน่าอยู่สู่การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์และยั่งยืน ซึ่งจะขับเคลื่อนผ่านกิจกรรมโครงการใน 5 แผนงาน ประกอบด้วย แผนงานที่ 1 การอนุรักษ์และฟื้นฟูมรดกทางวัฒนธรรม จำนวน 9 โครงการ งบดำเนินการ 37.5 ล้านบาท แผนงานที่ 2 การส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้สร้างความเข้าใจ และการมีส่วนร่วม จำนวน 8 โครงการ งบดำเนินการ 68.0 ล้านบาท แผนงานที่ 3 การพัฒนาระบบสาธารณูปโภค สาธารณูปการสภาพภูมิทัศน์เมืองและสิ่งแวดล้อม จำนวน 10 โครงการ งบดำเนินการ 294.5 ล้านบาท แผนงานที่ 4 การพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวสร้างสรรค์ มุ่งสู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม จำนวน 8 โครงการ งบดำเนินการ 60.0 ล้านบาท แผนงานที่ 5 การพัฒนาองค์กรและกลไกการบริหารจัดการบริเวณเมืองเก่า จำนวน 4 โครงการ งบดำเนินการ 55.2 ล้านบาท ผลจากการดำเนินงานในโครงการนี้ เมืองเก่าแม่ฮ่องสอน จะได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาอย่างเหมาะสม สามารถดำรงคุณค่าความเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติไว้ได้ พร้อมไปกับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน เพื่อคงไว้ซึ่งความสมดุลของระบบนิเวศเมือง และประโยชน์สุขของประชาชน